Are you sure you're not in the wrong league?
เอาล่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมนะ
Are you sure you're not in the wrong league?
ฮะตอนนี้เราอยู่ กับเคลนะฮะ แล้วก็ตัววันนี้เราเป็น
Are you sure you're not in the wrong league?
เอ่อเวลคอร์สนะฮะ พลังโดนแก๊งนะฮะ อืม รอดนะฮะ อ้าว ยังไง อือได้เว้ยเฮ้ย อืมกูลาดได้ ก็ยังดี อุ้ยอุ้ยแฟตออกทัน ยังไงครับ สี่ต่อหนึ่ง โอ้ my god มาแล้ว อุ้ย สตัน สตันหาพี่ ฟาด ฟาดอีกทีได้ไหมเนี่ย เอ็ด โอ้ เหนื่อย อือหือ thank you โอ้พิธนาเออ อืม ไม่รอด ฟัน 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 ฟันลูกเดียว ฟัน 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 สโล ฟัน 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 ไม่มีอะไรมาก ฟันอย่างเดียว ฟัน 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 นี่ มีทำอะไรมาก อืม เริ่มไล่ล่าฮะ ไม่ต้องห่วงฉัน กันเวทสูง อ้า ก็ยังลอยได้ ยังไงเล่า อ้า ฆ่าแทงก่อนแล้วกัน เอ้ย ตัวเล็กนี่ขอละ Thank you for your complication. Intervention อ้าว ตรงนี้ล่ะ
An eye for an eye.
เฮ้ยหมียังไม่ตาย ตายแล้ว ลาก่อน ลาก่อย อย่าดึงมันเข้ามาดิอีเหี้ย
Your time has come.
แม่เจ้า นี่ไปไปไหนเล่า หิวให้เทส เดี๋ยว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 เทสทำฟินเดอร์เวชั่นไปกินนี่ สโลตัวนู้นอ้าวไปหนึ่งอ้าว อ้าวไม่กาด เฮ้ยได้เว้ย เอ้ยเล่นแม่งบราโว เอส อืมไปไหนเล่าไปไหนเล่าเอาอีกคนเหรออีกไนท์เอาไปกิน พ่นไฟขอ double kill ขอ triple kill quad ได้ kill ได้ไหม อินเทอร์เวชั่น pentakill ว้า
Into the fray.
เอายังไงนาซัสโดนเปิดอย่างนี้ สโลตามไปแล้วก็ยิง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  ยิงอ้าวแหวก กลับกลับกลับ เอื้อ หืม เอสรอบสอง อือหือ กำ พลิกจบซะงั้น โอ้ my god